ครับ สวัสดีครับ ลุงรวยก็จะพามาเที่ยว รับชมความสวยความงามของป่า ครับเขตนี้ แถวๆนี้สมัยก่อน หรือสมัยนี้ ช้างป่า ชอบจะผ่านแถวๆนี้ ก็มาผ่านบ่อยบ่อยมาก มันก็เป็นเขาใหญ่ ช้างป่าก็จะลงมาถึงนี้ โอ้ยลื่น แล้วก็จะพามารับชมความสวยความงาม ของสถานที่ เสียงนกร้อง ว่าช้างป่าหรือสัตว์ป่า ก็จะมาข้ามอยู่แถวๆนี้ แถวนี้เปี่ยวมันจะเป็นเปี่ยวที่เปี่ยว ที่เปี่ยวก็จะเป็นป่า เป็นป่าดง ถนนเส้นนี้สร้างได้มาไม่นาน สัตว์ป่าก็ จะมาข้ามอยู่แถวๆนี้ ข้ามถนน เก่งเป็นกวางเป็นช้างป่า เวลาก็ใกล้ค่ำมืด ลุงรวยก็ขอขอบคุณขอบใจ พี่ป้าน้าอา ทุกท่านทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชม ลุงรวยก็ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย นานจะมีรถมาผ่านสักคันหนึ่ง ครั้งหนึ่ง